ลิซ่าปล่อยเพลง Rockstar เรามาดูกันว่าเพลงนี้ลิซ่าทุบสถิติและมีข้อสังเกตที่น่าสนใจอะไรบ้างครับ เป็นที่ทราบกันดีแล้วนะครับว่าลิซ่าได้ปล่อยเพลงใหม่ของเธอในชื่อเพลงว่า Rockstar ในรอบ 3 ปีเลยหลังจากที่เธอไปทำค่ายของตัวเองนะครับ ชื่อว่าค่ายคลาว ซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่สร้างโอ้โหผลกระทบไปทั่วทั้งวงการเพลงในเชิงที่แบบดีมากๆ โดยเฉพาะเป็นการโปรโมทในเรื่องของ location สถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยอย่างย่านเยาวราชเป็นต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเพลงนี้ทุบสถิติและมีข้อสังเกตอะไรที่น่าสนใจบ้างครับสำหรับเพลงใหม่ของลิซ่าอย่าง Rockstar ที่เพิ่งปล่อยเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาครับ ก็สามารถปิดจ็อบคว้าตำแหน่ง MV ของศิลปินเดี่ยวที่มียอดวิวบน YouTube ช่วงเปิดตัว 24 ชั่วโมงแรกมากที่สุดด้วยผู้ชม